ไปติดหนี้เสียมันอีกแล้ว ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากเป็นหนี้คนข้างบ้านหรอก พร้อมกับรูปอีโมจิน่าเศร้าใจ โปรดนำเอาประเทศไทยออกไป แม่น่าจะรับไม่ได้อะไรประมาณนั้น ไม่จริง เขมรไม่ได้เป็นหนี้ไทย เพราะบนกำแพงไม่ได้จารึกไว้ กัมพูชาได้นำเสนอ 10 ประเทศและสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของกัมพูชา โดยเขาได้ให้รายละเอียดว่าหนี้รวมทั้งหมดของประเทศกัมพูชาจะมากกว่า 11 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งคิดเป็นหนี้ต่างประเทศกว่า 99.5% แน่นอนจีนคือเจ้าหนี้ที่ใหญ่ที่สุดของกัมพูชา โดยกัมพูชาเป็นหนี้จีนกว่า 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็น 37% ของหนี้ทั้งหมด รองลงมาจากจีนนั่นก็คืออันดับ 2 ธนาคารพัฒนาเอเชีย 2.351 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ 3 ธนาคารโลก 1.319 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ 4 ประเทศญี่ปุ่น 1.256 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ 5 ประเทศเกาหลีใต้ 575 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 6 ฝรั่งเศส 533 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 7. กองทุนระหว่างประเทศเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม 143 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 8. ธนาคารเพื่อการลงทุนของยุโรป 103 ล้านดอลลาร์สหรัฐ 9. ติดหนี้ประเทศไทยกว่า 54 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยนั่นก็คือ 1,982 ล้านบาทและอันดับที่ 10 นั้นก็คือธนาคารเพื่อการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแห่งเอเชีย 33 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีแนวโน้มว่าประเทศกัมพูชาจะมีหนี้สินเพิ่มขึ้นทุกๆปี เรามาดูความคิดเห็นมุมมองทั้งคนไทยและคนกัมพูชากันว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ โดยความคิดเห็นแรกได้บอกไว้ว่า แม้แต่ประเทศไทยยังไปเป็นลูกหนี้เขาเลย ประเทศไทยจึงดูหมิ่นเขมรมาก ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า ไปติดหนี้เสียมันอีกแล้ว ความคิดเห็นตามมาได้บอกไว้ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากเป็นหนี้คนข้างบ้านหรอกพร้อมกับรูปอีโมจิน่าเศร้าใจ ความคิดเห็นตามมาได้บอกไว้ว่าโปรดนำเอาประเทศไทยออกไป แม่น่าจะรับไม่ได้อะไรประมาณนั้น ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าประเทศไทยเหรออยากจะบ้าตายแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมาได้เข้ามาสงสัยว่าขอแหล่งข้อมูลหน่อยประมาณว่าขอที่มาหน่อยมันน่าเชื่อถือได้หรือไม่มันใช่เรื่องจริงหรือเปล่า จากนั้นก็ได้มีคนมาตอบกลับว่าข้อมูลนี้มาจากข้อมูลจากสถิติหนี้สินสาธารณะของกัมพูชาจากกระทรวงเศรษฐกิจและการคลัง ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าขอบคุณที่คุณได้เปิดเผยความน่าอับอาย ความคิดเห็นคนต่อมาได้บอกไว้ว่าจะไม่มีความเสี่ยงกัมพูชากู้เงินเพิ่มจากญี่ปุ่นและธนาคารโลกเพื่อสร้างโครงการใหญ่ของชาติเช่นโครงสร้างพื้นฐานแรงงานฝีมือเกษตรกรรมและ SME เงินกู้มีทิศทางชัดเจนกัมพูชาควรกู้เพิ่มแม่เรียกได้ว่าสนับสนุนให้กู้ต่อกู้อยู่กู้แล้วกู้ต่อไป ความคิดเห็นต่อมาง่ายๆสั้นๆบอกว่าปีค.ศ. 2050 รอก่อนนะ เนื่องจากว่าในปีค.ศ. 2050 กัมพูชาตั้งมั่นว่าจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนั่นเอง ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าปี 2050 จ่ายหมดไหมในอนาคตเราจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าอย่าได้กังวลไปเลยเพราะในปี 2050 GDP ต่อหัวของกัมพูชาจะตกปีละ 60,000 ดอลลาร์ต่อปีหรือราว 2,170,000 บาทต่อปีนั่นหมายความว่าเงินเดือนเฉลี่ยของกัมพูชาจะตกเดือนละ 180,000 บาท
อย่าไปเพ้อเจ้อนะคะ
ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าเพราะประเทศเราเศรษฐกิจเสือของเอเชียฉันจึงไม่กังวล ความคิดเห็นต่อมาเชิงตัดพ้อเขาได้บอกไว้ว่าแม่งเวียดนามไม่เห็นให้กัมพูชายืมเงินเลย เรามาดูความคิดเห็นของคนไทยว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร เมื่อได้ยินข่าวเรื่องนี้ โดยคนไทยคนแรกได้บอกไว้ว่า งั้นไทยก็เอาเกาะกงเป็นการชำระหนี้ละกัน คนไทยอยู่เกาะกงเยอะ เอากลับคืนมาเป็นของไทยเหมือนเดิม โดยจากสถิติแล้วในเกาะกงมีคนไทยพลัดถิ่นหรือคนไทยสยาม 25% ซึ่งนั่นคิดเป็นประชากรราวกว่า 40,000 กว่าคน ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า ไม่จริง เขมรไม่ได้เป็นหนี้ไทย เพราะบนกำแพงไม่ได้จารึกไว้ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า เขมรนี้ล้าหลังจริงๆ มีหน้า แต่ละเรื่องนี้เถียงคอเป็นเอ็นเลย การดูถูกนั้นน่ากลัว แต่ที่น่ากลัวกว่า คือยังไม่รู้ตัวว่าทำอะไรให้คนอื่นเขาดูถูก ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า ใช่แล้ว คนไทยดูถูก ไม่ได้ดูผิดนะ ถ้าไทยดูผิดสิ ค่อยมาว่า เข้าใจหรือยัง ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่า สมัยนายกชาติชาย เราเน้นการช่วยเหลือแบบให้เปล่า มาตลอด จนมาถึงเคสของคุณกบสุวนันท์คงพอจำได้ มีการเผาสถานทูต มีเขมรทำไม่ดีต่อพระบรมฉายาลักษณ์ ไทยตัดความสัมพันธ์ทุกอย่าง เริ่มเปลี่ยนจากช่วยเหลือ เป็นเงินกู้ เพิ่งกลับมาเป็นการบริจาคก็ตอนที่นักการเมืองไทย เกี่ยวดองกับญาติของผู้นำเขมร ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า ตามจริงเขมรติดหนี้ไทยเยอะกว่านี้ สมัยก่อนของฟรีเยอะ ทำถนนประปา ไฟฟ้า สมัยนี้ไม่ฟรีแล้ว ใครจะให้ฟรีไม่มีแล้ว ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า พวกลูกหนี้ที่ไม่ค่อยเกรงใจเจ้าหนี้ ด่าว่าด้อยค่า เหยียดหยาม เจ้าหนี้มาโดยตลอด แต่เจ้าหนี้ก็ใจดีเกิน ยอมลูกหนี้มาตลอดเช่นกัน และขอปิดท้ายคอมเมนต์คนไทยคนนี้ได้บอกไว้ว่า สื่อหลักเขมรก็จะโฆษณาชวนเชื่อไปในทางที่ดี ไม่ได้เป็นหนี้ใคร พึ่งตนเอง แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ ขอบคุณเม้น1เม้น2และการโดเนท ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ